สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับ กับช่อง Jarin Gaming ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมีช่อง YouTube 4 ช่องแล้วนะครับ เริ่มจากช่อง Jarin Gaming ครับผม แล้วก็ช่องธรรมะสกิดใจบายจริน แล้วอีกหนึ่งช่องก็ช่องคริปโตแคทบายจริน แล้วล่าสุดก็มีอีกช่องหนึ่งครับ ช่อง Travel with จริน เป็นช่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอเข้าเกมแป๊บหนึ่งครับโอเค รอสมาชิกแป๊บนึงครับช่วงนี้ก็กลับมาเล่นเกมบ้างครับ หลังจากหยุดไปนาน โอเค ใกล้แล้วครับ มาแล้วครับ เกมเริ่มแล้วครับผมไปกันแล้ว เตรียมตัวลุยกันได้เลยโอ้ย เครื่องบินใครสวยงามเหลือเกิน เดี๋ยวมาที่ลงนะครับ ใกล้ๆยูหลินดีกว่าครับเครื่องบินมี2ลำโอเค เตรียมตัวครับ เตรียมตัว ใกล้ได้เวลา โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวลงบ้านหลังเดิมนะครับ ลงจนชินแล้วบ้านหลังนี้โอเค หาที่ลงก่อน เดี๋ยวเข้าบ้านไปเลยครับ โอเค สวยงามครับผม เฮ้ย ข้างนอกมีคนลงแล้วครับ รีบหาปืนก่อน ได้ลูกซองแล้วครับ <laughs> โอเคมี sniper แล้ว เป็นปืนดีกว่าครับ เจอแต่ sniper เต็มไปหมด sniper มองดูข้างนอกครับ ยิงกันแล้ว ตั้งหลักก่อนนะครับ เติมน้ำก่อน วิวดูวิวดู ปล่อยให้เขายิงไปก่อน เก็บของก่อน หา M4 สักกระบอกไม่มีเลย โอ้ได้แม็กนะ อะไรมีแต่ sniper ไปไหนหมด M4 วิ่งไปดูลาดลาว เฮ้ย ไหน อยู่ไหน เฮ้ย อยู่ด้านหน้าเราแล้วครับ ลงไป เฮ้ย อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน <laughs> เห็นเราแล้ว สโคปก็ไม่มี โนนโนนโนนคลานอยู่แล้ว <laughs> เพื่อนสอยเสียแล้ว หาปืน มีไหม มีอะไรเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ออกมาแล้ว ใจเย็นๆครับ มาแล้ว มาแล้ว เราเห็นเราแล้ว โดนกันเลย <laughs> น็อกแล้ว หาที่กำบังครับ เติมเลือดหน่อย ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ มา โอเค น็อกไปสองครับ เพื่อนวางสโมกแล้ว เก็บต่อ โอเค <laughs> ปืนนี้ยิงยาก เก็บก่อน เก็บก่อน เก็บงานก่อนครับ หาปืนใหม่ โอ้ยยิงจัง ไหนอะ เฮ้ย โอเคตายเลย ได้กระเป๋าสองเปลี่ยนปืนดีกว่าครับ ไปไหนแล้ว เติมน้ำก่อน โอ้ยเรายิงไปสี่แล้วครับแป๊บเดียว เอาระเบิดไปกินชั้นสอง ฮึบ โดนไหม ว้าว เดี๋ยวเราก็ออกมาดีกว่าครับ ลมควันลมควัน <laughs> อย่างนี้ต้องลุย ไม่รู้ว่าเพื่อนเอ้ย คูณสามคูณสาม เดี๋ยวใจเย็นโอเค ตายเลย เปลี่ยนปืนดีกว่าหาปืนก่อน เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน คูณสามอีกอันหนึ่ง เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเกือบไป หนีก่อนหนีก่อน <laughs> แอบยิงเรา ใจเย็นๆครับโอ้ยคูณสี่ เปลี่ยนสโคปก่อน สวยงามเลยได้คูณสี่แล้ว ไม่กล้าขึ้นมาเราเก็บของไปก่อน เฮ้ยข้างหน้า มาแล้วมาแล้ว อย่างนี้ต้องเก็บ มาทางหลังเลยครับ ไปไหนขึ้นบนไปแล้ว <laughs> วิ่งตามกันอยู่ เอาระเบิดไปกิน วางมัวๆไปครับ ไม่โดนไม่โดน ไล่ยุงหน่อยครับลมควัน <laughs> เผื่อสำลักควันวิ่งลงมา <laughs> โอ้ยยิงกันแล้ว อยู่ข้างใน โอเคมาอีกคนหนึ่งหลบก่อนหลบก่อน เสร็จไปสองครับ <laughs> เติมเลือดก่อน <laughs> เข้าไปหาของก่อน เฮ้ย ด้านนอกด้านนอก เติมเลือดใหม่ครับ เพื่อนยิงซะแล้วเมื่อกี้ เก็บคนนี้ก่อน มีอะไรบ้าง เฮ้ย เปลี่ยนหมวก เปลี่ยนหมวกใหม่ โอเค ลุยกันต่อครับ ไปไหนแล้วเมื่อกี้ ดูข้างหน้าเราเลย ยิงจัง โน่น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  หลบก่อนหลบก่อน วิ่งไล่จับกันอยู่ โอเคโดนกันแล้วครับโดนกันแล้วน็อกไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแม็กแม็ก เก็บก่อนเก็บก่อน ทิ้งคูณ2ก่อน เติมเลือด เฮ้ย ข้างนอกข้างนอกข้างนอก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เก็บคนนี้ก่อน ตายเลย เอาของมาให้เรา โอ้ย9 คนแล้ว ยิงไป9แล้วครับวันนี้ กินน้ำก่อน เอาไม่มีอะไรตรงนี้ โอเค เปลี่ยนเสื้อเกราะใหม่เฮ้ย M4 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 ดีกว่าครับ เต็มหมดแล้ว เงียบไปแล้วครับแถวนี้ ไปที่อื่นดีกว่า ไม่มีใครแล้ว เก็บกระสุนเพิ่มเฮ้ยคูณสี่ เปลี่ยน เฮ้ย เอาคูณสี่ โอเคครับ น่าจะหมดแล้วครับแถวนี้ ไปหารถดีกว่าเนี่ย เราอยู่ในวงพอดีไม่ต้องรีบครับ เฮ้ยคูณ3เต็มไปหมดเลย หาคูณ6สักงั้น เงียบกริบได้รถแล้วข้างหน้า โอเค ไม่มีใครแล้วครับเงียบแล้ว ขี่รถไปดีกว่า คันนี้น้ำมันเต็มถังเลย ไม่ค่อยชอบครับขี่คันนี้ดีกว่า เราชอบ คันร้ายๆครับ <laughs> เฮ้ย airdrop airdrop มาหลีกหน่อยมา เฮ้ย เปลี่ยนเสื้อเกราะก่อน หาเกราะ ได้แล้วครับ ครบเซตเลยครับ เสื้อพรางด้วยชุดพราง ไปขี่เข้าวงดีกว่า ไม่มีใครเลยครับแถวนี้ ไปไหนกันหมดแล้ว เรามาอยู่ในวงนะ ไม่มีใครเลย เฮ้ย ขวามือเรา เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า หาที่เล่นก่อนครับ โอ้ยยิงเราแล้ว <laughs> เนินนี้นะครับ โน่นโน่นโน่น ไหนแล้ววะ เฮ้ย ไปไหนแล้ว เรา ไม่มายิงเรา เราอุตส่าห์ จอดรถไว้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววงบีบ แอบกันอยู่ในบ้านสงสัย เฮ้ย อะไรแวบๆเมื่อกี้ ขี่รถไป เข้าวงดีกว่าครับ เฮ้ย ลงน้ำเดี๋ยว ไปไหนกันหมดแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย ใกล้ๆเราเลยครับเก็บเสียงหาที่หลบก่อน โน่นโน่นโน่นข้างล่างข้างล่าง ยิงกันแล้วครับ ได้เนินแล้วครับ สองลูกยาวไปดู โน่นโน่น เฮ้ย บังต้นไม้ ยิงมั่วๆไปก่อน เอากลาดไปแล้วครับตายไปแล้ว โน่นโน่นวิ่งอยู่อีกคนหนึ่ง ไกลจังคูณสี่สองไม่เห็น วืด เฮ้ย ไม่โดนเลยครับ ฝั่งนี้ก็มี โน่นขี่รถมาแล้ว ไปไหนหมดแล้ว เฮ้ย เจอแล้วครับเจอแล้ว วิ่งจัง ไม่โดนเลยครับ เฮ้ยข้างหลังอีกคนหนึ่ง คนนี้แหละ โอ้โหเรียบร้อยกับน็อกเลย คลานไปไหนโอ้ย เฮ้ย ไม่โดน เอา <laughs> วงบีบมาแล้วครับ ไปก่อน เข้าวงไปก่อน เฮ้ย ข้างหน้าข้างหน้า ขี่รถชนเลย เฮ้ยสองคนเลยครับ เฮ้ย พลาดดิ <laughs> เก็บคนนี้ก่อน เฮ้ยยิงไม่ค่อยโดน <laughs> กดน็อกแล้วครับ เก็บคนนี้ก่อน โอเคเพื่อนก็มาแล้ว <laughs> โอเค ก่อนเก็บก่อน เสร็จไปอีกสองครับ เฮ้ย ฝั่งโน้วางสโมกเต็มแล้ว โน่นโน่นโน่น คูณ6มาแล้วครับคูณ6ขี่รถดีกว่าครับ เข้าวงไปก่อน เดี๋ยวเรา ไปอยู่บนเนินดีกว่าครับโอ้ย ข้างล่างข้างล่าง <laughs> หนีก่อน เต็มไปหมด โน่นโน่น โน่น <laughs> เฮ้ย ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วครับงานนี้ เฮ้ย หาที่เล่นก่อนครับ ตรงนี้แหละครับ เก็บคนไหนดีนี่เต็มไปหมดเลย สองลูกยาวดีกว่า โน่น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 ยิงกันอยู่ เฮ้ย ไม่โดนคนนี้ โอเคน็อกไปแล้วครับ โอ้ย จะเก็บงาน ขออีกสักเม็ด เฮ้ยคนใกล้ๆเราครับ เก็บคนนี้ก่อน นิ่งๆโอเค เม็ดเดียว ปล่อยให้เขายิงกันบ้างครับ เอา เหลือ3คนแล้ว สองลูกยาวไปครับ อยู่ไหน อ้าวเหลือ2แล้วครับเหลือ2แล้วไปไหนแล้วอ่ะ เสียงปืนเงียบไปแล้ว ต่างคนต่างแอบอยู่ครับตอนนี้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เก็บคนนี้ก่อน เฮ้ย เหลืออีกหนึ่งครับ เข้ามาโดนยิง เราอยู่ในวงสบายๆ ขี่รถล่อ ขี่รถ วิวดูครับ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว เนินนี้นะครับสวยเลย เรียบร้อย number one ฉลอง เต้นโชว์เลยครับงานนี้ ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ทั้ง4ช่องเลยครับ มีช่อง Jarin Gaming ช่องธรรมะสกิจใจ by จริน ช่องคริปโตแคท by จริน แล้วอีกช่องหนึ่ง Travel with จริน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ จะทยอยทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ